สริตา จงนอก นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับในส่วนของ ผมเองนะครับในฐานะนายอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าคุณสริตาจงนอกหรือน้องปายของเรานะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าพัฒนากรนะฮะ ก็ได้ร่วมปฏิบัติงานนะครับกับผมเองซึ่ง เป็นนายอำเภออยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาก็เป็นระยะเวลาสี่ปีเต็มนะครับ ซึ่งผมก็ยืนยันว่า คุณสริตาหรือน้องปายนั้นก็เป็น บุคลากรนะครับที่มีคุณภาพของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่ง น้องปายนั้นก็เป็นคนที่ทำงานนะครับมีความตั้งใจทำงานด้วยความทุ่มเท และเสียสละนะครับ ก็สามารถสร้าง ผลสัมฤทธิ์นะในทุกระดับตั้งแต่ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานและการดำรงชีวิต การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลยุทธศาสตร์ชาติ ตลอดจนงานฟังก์ชันในพื้นที่ และ เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนจนบังเกิดผลดีนะครับในความชีวิตความเป็นอยู่ ในการ ขับเคลื่อนเอานโยบายของ ทางราชการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมต่างๆและที่สำคัญก็คือ นโยบายของทางกรมการพัฒนาชุมชน ลงสู่พื้นที่ลงสู่พี่น้องประชาชน ได้อย่างเห็นผลเป็นรูปธรรมจน เป็นที่ยอมรับนะครับของทุกภาคส่วนทุกภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือภาคประชาชน สมควรที่จะเป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่าง และเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับ บุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชนเองเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการและพี่น้องประชาชน ในโอกาสต่อไปขอบคุณมากครับ
ครับ รู้จักกับพัฒนากรอำเภอสุวรรณคูหานะครับคุณสริตาจงนอกนะครับหรือพ่อช่ออำเภอ ตั้งแต่พู้นล่ะครับตั้งแต่ผมเป็นผู้ซอยห้าปีในปัจจุบัน ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ได้คบหากับน้องปายนะครับ มาโดยตลอดจนในการขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนของหมู่บ้านชุมชนก็จนได้โล่พระราชทานนะครับได้หมู่บ้านดีเด่นของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ก็ได้ขับเคลื่อนในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือน้องป่ายนะครับเป็นผู้ลงพื้นที่นะครับให้การสนับสนุน ในการดำเนินงานนะครับเฮ็ดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจนได้เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับคือบ้านวังหินทรายเหนือหมู่ที่เก้าของเฮานะครับก็ได้ขับเคลื่อนมาโดยตลอดคือน้องป่ายนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ลงมาในพื้นที่ของเฮานะครับในการพัฒนาว่าว่าสิเป็นด้าน ของนะครับในการขับเคลื่อนต่อยอดนะครับหลังจากได้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้วต่อยอดแล้วก็ปลูกผักสวนครัวเฮ็ดอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีการเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพน้ำปุ๋ยอินทรีย์นะครับลงมาให้ความช่วยเหลือนะครับให้การสนับสนุนมาเรื่อยๆโดยต่อเนื่องนะครับคือน้องป่ายนะครับเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่หนึ่งนะครับอันดับหนึ่งของอำเภอกะว่าได้นะครับบ่ได้ย่องนะครับก็คือของจริงนะครับเห็นกันอยู่ตลอดนะครับ กับคุณปริตาโอ้คุณสริตานะครับจงนอกนะครับหรือน้องป่ายนี่แหละนะครับครับสำหรับผมก็ขอนำเสนอไปเท่านี้นะครับ
คนอัธยาศัยดี เข้ากับชุมชนได้ดี แนะนำให้ อั่น ความแนะนำทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นโครงการกองทุนหมู่บ้าน อคคจ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ถ้ามีปัญหาหยังปรึกษาเลาให้คำแนะนำได้ตลอด เป็นการเป็นงานนี่บ่ต้องโทร ถ้าเพิ่นรู้จักเพิ่นก็มาช่วยชุมชนได้ตลอด บ่ว่าฝนสิตกแดดสิออกเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาช่วยชุมชน จนไทบ้านว่า สุดยอด คนเล็กแต่ใจใหญ่ เพิ่นยกโป้ให้เลย
ก็แม่ก็อยู่กลุ่มทอผ้าแม่ก็เป็นประธานแล้ว หัวหน้าผู้นี้น่ะเพิ่นดีหลายกลุ่มขาดเหลืออิหยังเพิ่นก็คอยมาให้ที่ปรึกษาเติมเต็มให้ที่มันขาดเหลือเพิ่นก็คอย สนับสนุนพวกแม่ภูมิใจหลายกลุ่มทอผ้าถ้าบ่มีเพิ่นพวกแม่ก็สิก็ก็สิอยู่ได้โดนไปกว่านี้ไปเรื่อยๆกับเพิ่นคือสุดยอด พวกแม่นับถือน้ำใจเพิ่นขนาดเลยเพิ่นดี เพิ่นคอยให้เป็นแรงผลักดันเป็น บ่ว่าขาดเหลืออิหยังเพิ่นก็มาช่วยเหลือเราเพิ่นก็มาตลอดบ่ว่าอยู่ทางวัดทางโรงเรียนเพิ่นก็มาตลอดที่บ่เคยอิหยัง เพิ่นดีหลายเพิ่นสุดยอดเลยว่าซั่นไปเพิ่นแม่นับถือน้ำใจเพิ่น
แม่ได้อยู่กลุ่มทอผ้ามานี่ก็หลายปีแล้วเนาะค่ะ แต่ว่า อั่น หัวหน้าปายเพิ่นดีดีแหมค่ะ เพิ่นมาคอยดูแลมาคอยช่วยเหลือแหมค่ะ โครงการหยังจั่งซี้เลาก็มาเอามาให้จั่งซี้แหมค่ะ เลาบ่เคยปะแม่จักเที่ยเพิ่นอยู่เคียงข้างตลอดแหมค่ะ
หัวหน้าปายก็แต่ก่อนก็เคยแต่ได้ยินแต่ชื่อเพิ่นเนาะค่ะ พอได้มาเข้ากลุ่มทอผ้าก็ได้มาคลุกคลีกับเพิ่น ก็ได้รู้ว่า เพิ่นมีความจริงใจแหมค่ะ อิหยังเพิ่นก็ช่วยเหลือ เดือดร้อนมีปัญหาอิหยังซี้เพิ่นก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำอยู่ค่ะ กับพวกโครงการของกลุ่มทอผ้ากลุ่มอิหยังของเราต่างต่างนี่ล่ะค่ะในหมู่บ้าน เพิ่นก็ช่วยเหลือดีดีค่ะ อัธยาศัยดีพร้อม เป็นกันเองพร้อมเด้อค่ะ พอเข้ามาคบกันกับเลาคักคักแล้วแหม คือพี่คือน้องกันนี่แหมค่ะ
เจริญพร อาตมาภาพ พระมหาอภิชาติ อภินันโท <coughs> รองเจ้าคณะอำเภอสุวรรณคูหา เจ้าวาดวัดสุวรรณาราม ซึ่งได้ ร่วมงานแล้วก็ได้รู้จักกับคุณสาริตาจงนอก พัฒนากรตำบล ก็ รู้จักกันมาหลายปี ซึ่งก็ได้ร่วมงานกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการร่วม ในการส่งเสริม การจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุในวัดสุวรรณาราม เป็นการทำดอกไม้จันทร์งานฝีมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน ประดิษฐ์ฝีมือก็ได้ คุณสาริตาจงนอกเนี่ยได้มาช่วย ให้คำแนะนำชักจูงคุณยายคุณตาได้ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดทำกิจกรรม และในครั้งต่อมาเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว เราก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกผักปลอดสารเคมี ซึ่งทางพัฒนาการพัฒนากรอำเภอก็ได้ลงมา ร่วมด้วยช่วยกัน โดยการ โดยที่คุณสริตาจงนอกนี้ได้ แนะนำให้กับท่านพัฒนาพัฒนาการอำเภอ เพราะว่า ท่านอยู่ในหน่วยงานเดียวกันได้ลงมาพาชาวบ้านพาชุมชน ได้ร่วมกันปลูกผักที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้จนเป็นที่ประจักษ์และชาวบ้านก็ได้ นำเอาความรู้เหล่านี้แหละไปใช้ในการ ทำ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของตนเอง เป็นผักปลอดสารเคมีที่ถือว่าประสบความสำเร็จอีกโครงการหนึ่ง และอีกกิจกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานด้านทางวัด หรือว่างานของ ทางการ เรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม งานด้าน สถาบันพระมหากษัตริย์ทาง คุณสาริตาจงนอกก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันที่วัดสุวรรณารามอย่างเป็นประจำ ถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญแล้วก็ทางชุมชนทางวัด ได้อาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการจัดทำกิจกรรมหลายๆครั้ง ก็ขอ อนุโมทนาขอให้รักษาคุณงามความดีตรงนี้ต่อๆไปขอเจริญพร
ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามหลักในการครองตน ครองคน และครองงาน การพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ มีความวิริยะ มีความตั้งใจในการจะทำงาน มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว และผู้อื่น รักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย และปฏิบัติตามจรรยาข้าราชการ ยึดมั่นและยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ซื่อสัตย์ สุจริต รับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย เข้าร่วมในศาสนกิจและทำนุบำรุงศาสนา ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เสียภาษี เคารพกฎหมาย เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดความประหยัด ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้อง ซื่อสัตย์ สุจริต โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เน้นการดำรงชีพที่พึ่งพาตนเอง มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน การทำงานทุกอย่างเกิดความซื่อสัตย์สุจริต หมั่นศึกษาหาความรู้ในการพัฒนาการให้สามารถตอบสนองความต้องการของชุมชน ในการช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กับคนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี ลดละสิ่งชั่ว ปฏิบัติราชการโดยยึดประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน เป็นกรอบในการดำเนินงาน ประพฤติบัติตนตามหลักของศีลห้า การครองคน การประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้มาติดต่องาน ข้าพเจ้าเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ดี ยิ้มแย้ม แจ่มใส เป็นมิตรกับทุกคน ทักทายและเป็นกันเองกับเพื่อนร่วมงานและผู้มาติดต่อราชการ กลุ่ม องค์กร เครือข่าย และประชาชน ทั้งในเวลาราชการ และนอกเวลาราชการ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทั้งผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน กล้าและรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำ กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง มีน้ำใจ ช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ให้ความเห็น คำปรึกษา และข้อเสนอแนะในงานที่ตนรับผิดชอบ สามารถถ่ายทอดความรู้ กระบวนงาน ให้คำปรึกษา และเสนอแนะในงานที่รับผิดชอบ สามารถในการคิดวิเคราะห์ และเสนอเหตุผลที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน โดยใช้ประสบการณ์ที่มีจากการทำงานที่ผ่านมาในแต่ละเรื่องของทีมทุกคนมารวมกัน นำกลยุทธ์แต่ละคนมาจัดความรู้ใหม่ และนำไปใช้ในการพัฒนาการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปฏิบัติงานเต็มที่ตามความรู้ ความสามารถ นำความรู้ที่มี และแสวงหาความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการปฏิบัติงาน ทุ่มเทงานเต็มที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและเรื่องส่วนตัว ให้บริการแก่ผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาค แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ บริการด้วยความเต็มใจ อัธยาศัยดี เป็นกันเอง และสุภาพต่อทุกคน ยิ้มแย้ม แจ่มใส อ่อนน้อมถ่อมตน ใส่ใจบริการ เป็นผู้มีธรรม ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ถือประโยชน์ของทางราชการหรือส่วนรวมเป็นที่ตั้ง งานราชการเป็นหลัก เรื่องส่วนตัวเป็นรอง อุทิศเวลาให้กับงานราชการ แม้กระทั่งเวลาเลิกงานและวันหยุดราชการ เสริมสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของคณะ ทั้งในและนอกหน่วยงาน การครองงาน ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ที่จำเป็น ต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ เป็นผู้ใฝ่ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็น ใช้ในการปฏิบัติงาน และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีความตั้งใจปฏิบัติงานให้ได้รับความสำเร็จ สนใจและเอาใจใส่งาน ติดตามกำกับดูแลงานที่รับผิดชอบเป็นอย่างดี ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ และที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเป็นประจำ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อบอ้อมอารี มีความรู้ความสามารถและความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน มีความรู้และเข้าใจกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ นโยบาย และวิธีการ สามารถนำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รัก และชอบที่จะปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ หรืองานที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ รักในงานที่ทำ มีความจริงใจ และทุ่มเทให้กับงาน มีความกระตือรือร้น มีความขยันหมั่นเพียร เสียสละ อุทิศเวลาให้แก่เวลาราชการ ได้รับคำชม และรับการยกย่องในความสำเร็จของงาน สามารถปฏิบัติงานในภาวะที่มีข้อจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ขาดแคลนวัสดุ อุปกรณ์ หรืออัตรากำลัง ข้าพเจ้าคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ การปฏิบัติงานโดยยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ ดำเนินงานสอดคล้องหรือเป็นไปตามความต้องการของประชาชนและส่วนรวม การพัฒนาชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชน สามารถพึ่งตนเองได้ และก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในระบบเศรษฐกิจ ฐานรากของชุมชน ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ผลงานดีเด่น รางวัลชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็น เป็นสุข ระดับจังหวัดหนองบัวลำพู ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขั้นตอนการดำเนินงาน การคัดเลือกหมู่บ้านเข้าสู่ระบบการพัฒนา การดำเนินการประชุม กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ นัดประชุมประชาคมชาวบ้านในหมู่บ้าน ที่พร้อมเข้าร่วมโครงการ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ชี้แจงรายละเอียด การเข้าร่วมโครงการ รวมทั้งร่วมกันตัดสินใจในการเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเชิดชูเกียรติ เป็นหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด ทำให้เกิดปัจจัยแห่งความสำเร็จ การสามัคคี สร้างความพร้อมเพรียงของคนในชุมชน เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ ติดตาม เยี่ยม ให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ ก่อนการประกวดใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับชาวบ้าน เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ยังไม่ครบถ้วน เลือกหมู่บ้านเป็นสิ่งที่สำคัญ จะต้องดูศักยภาพของพื้นที่ ศักยภาพของผู้นำ ความสมัครสมาน สามัคคีของคนในชุมชน หากผู้นำเข้มแข็ง และชาวบ้านพร้อมเพรียง การพัฒนาก็จะประสบผลสำเร็จ
เศรษฐกิจพอเพียง บ้านวังหินสาเหนือ หมู่ที่เก้า
การเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ด้วยการสร้างสัมมาชีพชุมชน และสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มโอท็อป ศึกษาทำความเข้าใจแนวทางการดำเนินงาน วางแผน เตรียมความพร้อม จัดเวทีประชาคม พัฒนานักปราชญ์ โดยฝึกอบรม ให้ความรู้ ความชำนาญในการประกอบอาชีพ จัดทำเวทีประชาคม คัดเลือกครัวเรือนสัมมาชีพ เจ้าหน้าที่ร่วมกับแกนนำหมู่บ้าน และครัวเรือน ตั้งเป้าหมายร่วมกัน จัดทำทะเบียนครัวเรือนสัมมาชีพ สนับสนุนการประกอบอาชีพ จัดตั้งและพัฒนากลุ่มอาชีพ ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อนำมาใช้ในการสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่ม ส่งเสริมช่องทางการตลาด โดยร่วมจำหน่ายสินค้าในตลาดประชารัฐ ไทยยิ้มได้ทุกวัน ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และส่งเสริมการขายผ่านโซเชียลมีเดีย ไลน์ เฟซบุ๊ก ติดตาม เยี่ยมเยือนให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ ประเมินผล ขยายผล ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงาน ทำให้เกิดผลสำเร็จของงานทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ การติดตามแก้ไขหนี้ค้างชำระ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการส่งเสริมบทบาทและพัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรี เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรี การสร้างภาวะผู้นำ การพัฒนาองค์ความรู้ เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อสนับสนุนโครงการอื่นๆ ที่เป็นการแก้ไขปัญหาและพัฒนาสตรีตามที่คณะกรรมการพิจารณาเห็นสมควร ขั้นตอนการดำเนินงาน สร้างกลไกขับเคลื่อนงาน โดยคำนึงถึงความสำคัญของแต่ละบุคคล รู้ทันเป้าหมาย ใช้เทคโนโลยีช่วยสร้างสรรค์ จัดความรู้ มีนวัตกรรมในการทำงาน ร่วมด้วยช่วยกัน ใฝ่รู้ มีผลงาน นำความรู้มาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ให้โอกาสเขา เข้าใจ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างมีเมตตา ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ติดตาม เยี่ยมเยือน ให้กำลังใจลูกหนี้เป็นรายกลุ่ม ช่วยเหลือโดยการให้รับสภาพหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ รับชำระหนี้เป็นรายเดือน ช่วยเหลือโดยการพักชำระหนี้ในกรณีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ผลสำเร็จของงาน มีกลไกในการติดตามหนี้ ทราบปัญหาของกลุ่มลูกหนี้ และนำปัญหาเหล่านั้นมาวางแผนเพื่อช่วยแก้ปัญหา ลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตื่นตัว และมีความพยายามหาทางนำเงินมาชำระหนี้ ลูกหนี้นำเงินมาชำระหนี้ตามเป้าหมาย